มารู้จักกับนวัตกรรม Double Cap ค่ะ ที่อยู่ในอาหารเสริม Beyond ค่ะ ต้องบอกว่านวัตกรรม Double Cap เนี่ยนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่ผสมผสานระหว่างสารที่เป็นน้ำมันและก็สารที่เป็นผงค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ น้ำมันกับผงเนี่ยเขาจะไม่สามารถละลายเข้าด้วยกันได้ค่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยนะคะ จะต้องรับประทานหลายๆ ครั้งหลายๆ เม็ดแคปซูลค่ะ แต่เนื่องจากนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเรานะคะ เราสามารถผสมผสานสารที่เป็นทั้งน้ำมันแล้วก็เป็นผงเข้าไว้ด้วยกันค่ะ เราจะเห็นว่าชั้นนอกของแคปซูลเนี่ยนะคะ เป็นน้ำมันค่ะ แล้วเวลาที่เขาแตกตัวเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าแคปซูลข้างนอกจะแตกตัวออกก่อนนะคะ แล้วก็ดูดซึมสารที่เป็นน้ำมันเข้าไปก่อนค่ะ ก็จะเห็นฤทธิ์ได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนั้นค่ะ Double Cap ที่อยู่ข้างในนะคะ ก็จะละลายออกมาค่ะ แล้วก็ดูดซึมสารที่เป็นผงทั้งหมดเอาไว้ค่ะ เห็นไหมคะว่านี่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกคนค่ะ และเรามารู้จักกับส่วนประกอบทั้ง 6 ชนิดนะคะ ที่มีอยู่ใน Beyond ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ในเฟสของน้ำมันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งน้ำมันนะคะ หรือว่าน้ำมันรำข้าวนั่นเองค่ะ เจ้าน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะคะ ก็มีข้อดีนะคะ ที่มีเซรามายค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวของร่างกายของเรานะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะยังมีสารอีกตั้ง 5 ตัวเลยนะคะ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการชะลอวัยค่ะ และสารที่สำคัญอีก 2 ตัวที่ได้รับรางวัลมาจากประเทศโปแลนด์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นรางวัลเหรียญทองเลยนะคะ ก็คือนวัตกรรมที่เรียกว่า FIR Telo 99 นั่นเองค่ะ เป็นการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างสารสกัดที่มีชื่อว่า Astragalus นะคะ บวกกันกับสารสกัดที่มีชื่อว่า Centella นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยทำให้สายเทโลเมียร์ของเราเนี่ยนะคะ มีความแข็งแรงแล้วก็ยืดยาวขึ้นค่ะ ซึ่งสายเทโลเมียร์เองเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกลไกของการชะลอวัยอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ นอกเหนือจากจะทำให้เซลล์ของเรานะคะ มีความแข็งแรง มีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ นอกเหนือจากรางวัลที่ได้มานะคะ ก็ยังมีตัวอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ในรูปแบบของ QH ค่ะ ก็เรียกได้ว่าง่ายต่อการดูดซึมแล้วก็เห็นผลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังมีสารสกัดจากเมลอนค่ะ ที่เป็นเมลอนจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีสารสำคัญที่เรียกว่า SOD ค่ะ ซึ่งเจ้า SOD เนี่ยนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเช่นเดียวกันค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะนั่นคือสารสกัดที่เรียกว่าซิตรัสนั่นเองค่ะ ในซิตรัสเนี่ยนะคะก็จะมีไบโอฟลาโวนอยด์ที่ค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งเจ้าไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยนะคะก็จะช่วยเสริมฤทธิ์กันค่ะ กับสารสกัดอีก 6 ตัวในสูตรนี้นะคะ ก็ทำให้ในเรื่องของการชะลอวัยค่ะ และวิธีการรับประทานบียอนนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ รับประทานเพียงวันละ 1 แคปซูลนะคะ จะให้ดีนะคะ ควรที่จะรับประทานในช่วงที่ท้องว่างค่ะ